สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แยมจะมารีวิว KEENZ ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่ KEENZ รถเข็นเด็กนะคะ ทุกคนว้าวแน่ๆ เพราะว่าเป็น KEENZ BUBBLE BATH FOAM ค่ะนี่เลย ดูกล่องดูแบบสดใสน่ารักมากมีลายการ์ตูนนะคะ ดึงดูดความสนใจเด็กๆเป็นอย่างมากเลย แล้วที่สำคัญค่ะคุณดูข้างหลังนะคะ นี่ด้านหลังนะคะเขาจะมีเขียนไว้เลยว่า สำหรับผู้ให้ชื่ออะไรผู้รับชื่ออะไรนะคะ น่ารักมากเลยนะ และดูข้างกล่องค่ะ ด้านข้างกล่องเนี่ยเขาจะพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีนะคะ เพราะว่า KEENZ BUBBLE BATH FOAM เนี่ยผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ แต่ว่ามีภาษาไทยตรงนี้นะ ภาษาไทยตรงเนี้ยค่ะ เป็นเลขที่จดแจ้งอย.นะคะ ก็คือ KEENZ BUBBLE BATH FOAM เนี่ยเขาได้อย.ทั้งในไทย แล้วก็ที่เกาหลีด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่า KEENZ BUBBLE BATH FOAM หน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ สำหรับคนที่ซื้อกลิ่นละ 1 ขวดนะคะ ทั้งหมด 3 กลิ่น 3 ขวดเนี่ยก็จะได้เป็น packaging แบบนี้นะคะ แกะออกมานะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ มีทั้งหมด 3 สี 3 กลิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ สีเหลือง กลิ่นมะม่วงค่ะ แล้วก็สีฟ้ากลิ่นแตงโมกลิ่นเนี่ยหอมหวานมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองซื้อไปใช้ดูนะคะ กลิ่นหอมจริงๆ เขาจะมาในลักษณะกระป๋องแบบนี้ น้องเนี่ยสามารถที่จะฉีดพ่นบริเวณกำแพงได้ ให้สัมผัสที่อ่อนโยนนะคะ เนื้อโฟมเนี่ยนุ่มน่าสัมผัสมากๆนะคะ ใครที่ลูกๆไม่ชอบอาบน้ำนะคะ ก็แนะนำเลย KEENZ BUBBLE BATH FOAM นะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยสนุกสนานในการอาบน้ำมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวยามลองฉีดเนื้อโฟมให้ทุกคนดูนะคะว่าเนื้อโฟมเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่ดูสิ แค่ฉีดนิดเดียวนะคะ โฟมก็ออกมาเยอะแล้วนะคะ แล้วดูผิวสัมผัสเนี่ยนุ่มมากๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยอะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่มันก็จะแบบกลิ่นเป็นสตรอเบอรี่ละมุนละมุน นอกจากที่จะทำให้ผิวกายสะอาดแล้วนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยสนุกสนานด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ KEENZ BUBBLE BATH FOAM นะคะแยมโทนอีกรอบหนึ่ง มีทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นมะม่วง และกลิ่นแตงโมนะคะ โดยที่ 1 ขวดเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 390 บาทนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแยมแนะนำเลยนะคะ ให้ซื้อไปกลิ่นละ 1 ขวด ก็จะมาใน packaging สุดน่ารักแบบนี้นะคะ ไว้เป็นของขวัญแทนใจได้ค่ะ และที่สำคัญราคาก็จะประหยัดลงนะคะ ในราคา 3 ขวดนี้ราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ